มีใครเคยเล่นเกม ATOMIC HEART หรือเปล่า สิ่งที่กูเคยได้ยินมาจากเกมนี้ก็มีแค่ มันเกมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าไม่รู้ดิ ดีหรือเปล่านะ ไม่รู้นะ แต่ที่รู้ ไอหุ่นยนต์สองตัวนั้นนี่คือแบบ amazing ซึ่ง กูก็ ไปหาเกมเล่นนะก็ ตอนแรกก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ตอนแรกก็กะจะคิดว่าจะปั่น Elden Ring เพื่อเตรียมพร้อมต้อนรับ DLC ที่มันกำลังจะมาแต่ในใจก็บอกว่า เฮ้ย กูยังไม่เคยเล่น ATOMIC HEART เลยนี่หว่า กูก็เลยแบบ ไปที่ Xbox Game Pass แล้วก็จัดมาเลย แล้วก็มายังตรงเนี้ย มี Easy ปานกลางและง่าย ก็ไม่ใช่ <laughs> Easy ปานกลางและง่ายเฮียกูพูดได้ไงวะไอ้สัตว์ Easy ปานกลางและยาก ก็เลือกกลางก่อน กูไม่อยากไปลองโหมดยากก็จะ โอเค อะไรอ่ะ ตรงนู้นเขาทำอะไรกันอ่ะ ระบำอะไรของพวกมึงกันเนี่ย เชื่อถ้าเกิดกูเต้นแบบนั้นนะเว้ย กูพูดได้เลยนะว่าร่างกายกูจะแบบว่าเผาผลาญได้เยอะแน่ๆเลย กูคิดว่า แต่กูเสี่ยงที่แบบว่าถ้าเกิดกูทำอย่างนี้แล้วคนอื่นเดินมามองแล้วมันจะแบบว่ามึงทำเหี้ยอะไรของมึงวะ ขับเร็วๆหน่อยสิครับ มันอยู่ตรงนู้นนะตั้ง100 กว่าไมล์เลยนะ
You dickhead.
อ๋อ มันจอดตรงนี้ โอเค ไงครับพี่ พี่มีอะไรกับผมหรือเปล่า มีอะไรก็บอกได้นะ ผมไม่ว่าอะไรหรอก เขากลัวกูกันเรื่องไงวะนะ What is this? มันคืออะไรหรอ Oh my god What the fuck is this? มึงใส่อะไรไว้ในหัวกูนี่
Major Nechayev reporting for duty on Comrade Sechenov's direct order.
Holy shit เป็นตุ๊กตาที่น่ากลัวจริงๆ ตกใจปะไอ้เหี้ยเป็นกูก็ตกใจนะ <laughs> และเพลงตอนหยิบแคสโซไม่คือเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ ทำไมมันตกจังหวะจังวะ ว้าว เอาตัวมันก็สวยงามนะ ไม่ต้องรอช้าเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
Talk about
อ๋อ
science is power, I tell you.
Hey, what's up?
Boss has a way of looking down on insurmountable obstacles.
What's up มาสาว เป็นหุ่นยนต์ที่เอาตรงเหมือนกูเห็นหลายรอบมาก ฮู้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ ชอบเป็นหุ่นยนต์เลยที่ดีจริงๆ <laughs> Hell yeah ขวานคู่ใจ เปิดมาก็ได้ขวานอย่างนี้มาดิครับรออะไร
Here is the way it's supposed to be.
เฮ้ย ไก่เหรอ
Whatever's going on clearly started a while ago.
วิ เฮ้ยจะ ปุ๊บ
Copy that, sir.
มา
The target is Victor.
เอ้
Exactly.
ยมาดิครับกูบอกมีขวานก็ไม่กลัว
Sechenov out.
เอ้ย มันชาร์จได้ด้วยใช่ โอเคชาร์จเต็มสุดเต็มพลัง อุ้ยหมู ว่าไงพี่หมู ว่าไงครับพี่หมู อุ้ยว่าไงพี่หมูอูดอูดอูด โอ้ น่ารักจริงๆเลยเกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย นี่คือผ่านไปไม่ได้นะ What the fuck is this?
Complex.
Got it. I can deal with that. Where should I start looking?
Petrov is currently somewhere in the underground levels of the Vavilov.
<laughs> โอ้ยแม่ง ไอ้เหี้ยเกมนี้มันไม่ได้บอกว่า Open World นี่หว่า ก็ลืมไปเลยไอ้เหี้ย แม่ง เหมือนแม่งจะจำกัดด้วยนะว่ามึงสามารถลงตรงไหนได้ไอ้เหี้ยถ้ากูนึกว่ามันแบบเป็น Open World แล้วแม่งจะลงจากตรงไอ้นี่ได้กูลงปุ๊บตาย ว้าวไอ้สัตว์ เอา
Get away from me!
อะไร อะไรพี่หุ่นยนต์มึงอย่าซ่ามึงอย่าซ่า มึงอย่าซ่ากับเซอร์เก้ผู้นี้โอ้ มึงโหดจังมึงคิดว่ามึงมีหนวดแล้วมึงจะโหดเหรอ มึงคิดว่ามึงมีหนวดแล้วมึงจะโหดเหรอ โอ้ โอ้ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบโอ้โอ้ กูรู้มึงชื่ออะไรนะแต่มึงให้ปืนกูฉะนั้น ขอบคุณมากถึงมันจะโดนแดกไปแล้วก็เถอะ เราสเตลนี้ไม่พลาดไป หลับซะนะคนดี โอ้มี quick time event ด้วย เซลบ้านไหนเขามี quick time event วะมีแค่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เอาของผู้มือออกมาให้หมด เอามึงหาเรื่องกูเหรอมึงหาเรื่องกูเหรอ
Hey, glove.
มึงหาเรื่องกูเหรอ
My name is Charles, Comrade
มึ งหาเรื่องกูเหรอ
Whatever.
โอ้เห็นกูยังมันเห็นกูแล้ว กูชาร์จเต็ม max นะกูชาร์จเต็ม max นะ มากูชาร์จนะกูชาร์จเต็ม มึงมาอีกไหม ไอ้ มากูชาร์จเต็ม max แล้วกูชาร์จเต็ม max แล้ว come on หลับไปซะ อย่ามาซ่ากับพี่เซอร์เก้ พี่เซอร์เก้เขาจริงๆจังไม่ติงนังว่าแต่มีของอะไรตรงนี้ไหม นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่า <laughs> ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณไปเข้าห้องน้ำไป กูก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงโอ้โห
Activated as soon as the robots began attacking humans. Facility 3826 is on lockdown. That includes the inner section.
ไอ้เหี้ย
So how am I supposed to open this door?
กูอุตส่าห์ ให้มึงเข้า ห้องน้ำนะเว้ย
It's locked with an electromagnetic lock.
โอ้ โห
So I need to fry it with an electric.
โอ้ โอ้มึงต้องการลูกซองของพี่ไหมจ้าหนู เออ เออ
Over here, you little fucker!
เออ เออ เออเป็นไงล่ะมึงอุ๊ย เออเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม กูรู้สึกว่ามึงชอบนะ
Ooh.
Well
Terminated. Charles.
easy
Deal with it later.
ไอ้เหี้ยเสียงเพลงคุ้นๆนะเว้ยเพราะว่ามันเหมือนเสียงเพลงตัวละครเมนกูใน Dead by Ghostface อะไอ้เหี้ย <laughs> คุ้นปะกูคุ้นนะ <laughs> รู้สึกเหมือนกูคุ้นนะ
What the fuck?
What the fuck
Fuck me!
Oh, what a stud! I can't get enough of you, jocks. Let me tie you to the bed, baby.
โอ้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 ยมึงจะให้กูไปนอนไม่ใช่เหรอมึงก็วางดีๆมึงปล่อยกูนอนดีๆ
Don't let her bind your arms!
Can't you see I'm trying? Open to suggestions!
Bring me to her sensor manipulator, quick!
How titillating! Rebellious dominant men really turn me on.
แหมเสียงคุณก็
Oh, I'll turn you on, all right.
เซ็กซี่ดีนะ
Just let me at you.
What a brute! Oh, I love tough guys. I'm on fire!
โอ้ยผมจะพา
Closer!
มึงไฟเลยอ่ะ
I can't reach her!
I'm trying, I'm trying!
คือกูจะทำให้มึงเป็นไฟเลย
Just one.
อ้าว
More skills will become available to you soon, but choose shock for now.
ไอ้แค่นี้คือที่อัปเกรดอะทำไมที่อัปเกรดแม่งโหดเหี้ยมจังวะไอ้สัตว์ ว้าว What the fuck is this ถ้าเกิดกูลงไปอะ อุ้ยมันยังมองอยู่อ่ะ ไอ้เจ้าเอ๋ อืม อืมเอออ้าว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  ติมาเซีย <laughs> อ้าวมึงเห็นกูเหรอ มึงอาจจะเห็นกูแต่กูมีลูกซอง มึงอาจจะวิ่งมาแต่กูมีลูกซองไง มึง show me what you got กูมีลูกซองอ่ะ ลูกซองกูมัน OP น่ะ มันไม่หันมาหรอก อุ้ยมันหันมาอุ้ยมันเห็นอ่ะ อุ้ยมันเห็นเหรอมันเห็นเหรอมันเห็นเหรอมึงเห็นเหรอจะมาเสีย มึงเห็นเหรอมึงเห็นเหรอ ไอ้จู มึงคิดว่ามึงหมุนได้แค่คนเดียวเหรอมึงคิดว่ามึงหมุนได้แค่คนเดียวเหรอ ไอ้เหี้ยหมุนแบบเมื่อกี้หมุนได้ไงวะแป๊บนึงนะ เซอร์เก้ หลังมึงมีปะเนี่ย ว้าวพอกับ ATOMIC HEART เป็นการลองที่ปวดหัวมากเลยเหี้ยปวดหัวแต่มันก็น่าสนใจอยู่หรอกเนาะแต่ถ้าเกิดใครชอบอยากเล่นเกมตอนนี้ก็ไปเล่นกันได้กูไม่เคยเข้าลึกถึง story เลย ก็ ถ้าเกิดใครสนใจดีหรืออยากเห็นกูเล่นเกมนี้ต่อก็ กดไลค์ข้างล่างได้นะครับเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยจะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สำหรับ ATOMIC HEART I don't know หรือเล่นเกมอื่นอีกทีนะก็ไว้เจอกันใหม่ละกันบ๊ายบาย Adios ครับท่านผู้ชม บายปู